สวัสดีคทุกคนวันนี้ก็ขอกือบสวัสดีด้วยนะครับพบกับผมแม็กเกมมี่เช่นเคยนะวันนี้อยู่กับผมใน GTA San Mission อีกแล้วนะครับ GTA San Mobile เนาะก็มามาต่อกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้ก็ทำภารกิจตัว S นะครับผม e คี i n g the Hood นะครับผม ain't not the homie's hustle มาภารกิจนีนทีาทำไรว่าขึ้นรถแล้วไปไหนต่อผมจะเล่นเป็นสองภารกิจสองภารกิจสองภารกิจเนาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ย่นเวลาด้วยนะครับเพราะว่าภารกิจมันเยอะนะครับภาคเนี้ย ใครมย่บนหน่าทำไมหน้าตาเหมือนลิงยังวะที่หมายโคตรได้เลยหน้าตามึงอ่ะโอ้โห อะไรวะบั็อกใช่ไหมตกใจหมดเลยมาให้ไปไหนอะไรเนี่ยให้โกบิดอัพทูแครกดิวเลอร์นะครับทุกคนแล้วดิวเลอร์อยู่ไหนวะ อยู่เลยอยู่นั่นกำลังขายอะไรบางอย่างอยูน่นะครับผมทำไมต้องลงรถด้วยวะช็อตการ์ดสักดอกไหมทีเดียวแตกครับทุกคนโอ้โหตื่นได้โว้ยเนี่ยกูอยากรู้จริงช็อตการ์ดตั้งหนึ่งก็บ,บอกอยู่ใ,ใกล้นะครับจ่อเลยยังไม่ตายวะ ตายโดซีเจกระทืบนะน,นีมันไปนบอลแทนให้ด้วยอะกูเอาหมดเลยช่วงเนี้นปะ่ะไปต่อดีกว่าทุกคนไลเดอร์มาเร็วไลเดอร์ขึ้นรถได้เร้อไปเล,ล่นกัปไปไหนต่อวะเนี่ยโอมาบ้านหลังนี้กันแหละไปเข้าบ้านครับเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มาแกมาเฟียวะลูกสองสามกระบอกเอาอยู่อะ่ะเอ้ยลูกสองหนึ่งกระบอกสามคนเอาอยู่อ่ะทุกคนต้องใช้อย่างคุ้มค่าครับเพราะว่าผมไม่มีเฮ้ยตำรวจอะไรวะเนี่ย ปละกูไปละเหยียบสักคนหนึ่งนหน่อยเป็นบุญตูดนะทุกคนได้เจอรถกูควรจะดีใจเนี่ยไปกับบ้านเรานะทุกคนกับบ้านเราโอ้ยโอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วทำไมต้องชนอะไรด้วยเนี่ยถอยหลังก็ได้ เลเดโฮมอนกแล้วนะทุกคนไปทำต่อเลย chicken, discussion. man. No เมื่อลารกินนี้ไปกันเยอะจังวะโอ้โหมีมีปืนคนแล้วก็บอกแล้วกูอะแล้วกูไม่มีปืนนะนะจะให้กูทำอะไรวะเนี่ยแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่เลย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อได้ทูได้ทูครับชิปหายทำไมมึงสั่งเยอะจังวะโอ้โหตัวเ็าอ้วนแตกแดกเยอะอีก ไรเดอร์ถึงับมองเลยทุกคนไรเดอร์กับซีเจถึงหันไปมองเลยอะโอ้โห oh, มึงได้ของ <Yeah. S 1> การวาร์ปของการได้ของโคตรเท่ไม่มีพนักงานเดินมาด้วยมันมาจากไหนวะของมาจากตู้เหรอวะ อ๋อเขาจอดแย้เขาจอดแว้แวกินของกันนะทุกคนเฮ้ยไอ้ยรถคันนี้คุณคุณนะเนี่ยเฮ้ยคุณคุณนั่นแหละคันนะี้เจอคู่อลีกแล้วทุกคนเจอคู่อลีกแล้วครับชิบหายชิบหายชิบหายไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงชนสายฟ้าไป ยิงยิงเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหจบแบบง่ายได้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยแก๊งมันมาแก๊งมันมาทุกคนหนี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 โหแก๊งนมาพอดีเลยวะทุกคนอะไรวะแล้วนึกาจะได้ออกมากินเบอร์เกอร์สบายใจทุกคนแม่งเจอแก๊งอี่เฉยเลยอะแก๊งตัวเองกูไม่เว้นเหมือนกันครับไปเลยสามสี่คนเนี่ยตายซะโอ้โหยืนขวางถนนนะทุกคน แม่งถามอียกันว่า CJ Can you drive โอ้โหคือมึงอยากรู้ไปทำไมอ่ะกูขับทุกภาคอ่ะกูขับตั้งแต่ภาคสามแล้วรถอ่ะกูมีอ่ะมีสักครั้งมีโมเมนต์ว่ากูนั่งแล้วเพื่อนขับบ้างได้ไหมเนี่ยโอ้โหลงมอสอะไรก็ได้ที่เพื่อนขับอ่ะเราไม่ต้องขับได้ไหมเบื่อการขับรถเนี่ยเบื่อมากเลย เขถึงละอันนี้เป็นบ้านของใครวะจำชื่อไม่ได้วะที่ผ่านละเรียบร้อยจบไปแล้วนะครับอีกสองภารกิจเนาะก็แบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นให้จบไวๆนะครับล้วผมจะเล่น,นหลายภาคเลยนะฮะตอนนี้มีต่อกันด้วย GTA Liberty City Story นะครับแล้วก็ GTA 3แล้วก็ GTA Vice City ด้วยนะครับผมยังไม่ได้เล่นจบสักภาคเลยนะคือเล่นไปเกือบจบแล้วแต่ไม่เคยจบนาทีนะผมเล่นบน p ีนะครับผมแต่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่นบนมือถือแล้วผมก็จะเอาให้จบเลยนะฮะอยากรู้ว่ามันจะเล่นยากหรือเล่นง่ายต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่ากับคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยโอ้โโทรอ,อีกแล้วทิบหายโทรจังเลย อ๋อสวีทโทรมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปครั้งหน้านะสำหรับเกมหน้านะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์นะครับถ้าไม่คอมเมนต์มาผมก็จัด GTA เนี่ยยาวๆไปเลยนะฮะจนจบเนื้อเรื่องเลยนะฮะผมก็พยายามจะทำอยู่นะครับผมจะทำให้ย้ายเมืองโชว์นะครับจะทำอะไรที่ทหลายอย่างที่แบบว่าบางคนอาจจะไม่เคยเล่นเนาะวันนี้ผมก็จะทำโชว์ให้หมดเลยนะอ๋อ if you want to increase stamina ให้มาที่ยิมนะครับผมอ๋อโปทูดัมเบลไอคอนอ๋อมียิมเปิดครับเราสามารถไปเล่นได้เนาะซึ่งยิมก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยผมปักไว้ละอยู่ตรงนี้เนาะไว้ไปหลังจะพาไปเล่นนะครับผมโอเควันนี้ก็ลาทั้งนี้แหละไปแล้วครับผมบายบายสวัสดีครับมองหน้าแล้วกนตีที่ผ่านได้ทีเจูหนวดก็หนวดเยอะนะครับทรงผมก็อะไรกันไม่รู้กูไปตัดผมมาทำไมกูได้ผมมาเพิ่มกม่รู่ที่หาย